เจาะลึกดวงชะตาชาวราศีตุลปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ อิทธิพลของไพ่นักเดินทางทำให้ยืนหนึ่งในเรื่องของงานบันเทิง ธุรกิจเกี่ยวกับออนไลน์ communication การติดต่อสื่อสารงานด้านประชาสัมพันธ์ การขายการตลาด รวมไปถึงงานราชการทหารตำรวจเด่นเป็นที่หนึ่งครับ ต้นปีถึงกลางปีต้องระมัดระวังเกี่ยวกับสุขภาพทางเดินอาหารและกล้ามเนื้อกระดูก กลางปีถึงปลายปีมีข่าวดีเกี่ยวกับครอบครัวอีกด้วยครับ ชาวราศีตุลได้บุญแล้วยังเพิ่มทุนชีวิตอีกด้วย หากมีโอกาสกราบอธิษฐานจิตขอพรที่วัดคีรีวงศ์จังหวัดนครสวรรค์นะครับ รับพลังจากธาตุลม ซึ่งเป็นแหล่งรวมของดินน้ำลมไฟและแม่น้ำเจ้าพระยาที่มาบรรจบกัน ถือเป็นพลังบวกดีๆสำหรับชาวราศีตุลครับ เจาะลึกดวงชะตาทั้ง สิบสอง ราศีปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับผมคฑา ชินบัญชร ได้ที่เว็บไซต์ MThai ดอท คอม และช่องทางต่างๆได้อีกด้วยครับ